ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการอนิเมะปะทะมังงะซึ่งในวันนี้ครับเราก็อยู่กับอนิเมะ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สอง กันแล้วนะครับและอยากจะบอกเลยนะครับว่าตอนที่ สอง นี้เนี่ยทางสตูดิโอ เอ วัน Picture ทำออกมาได้โคตรดีมากๆนะครับถึงแม้บางฉากจะไม่ได้มีความเคารพต้นฉบับเลยแต่ก็ต้องบอกว่าการดัดแปลงปรับเปลี่ยนและแก้ไขของเขานั้นอยู่ในขอบเขตที่จัดว่าเป็นผลงานที่ masterpiece เลยครับแทบอยากจะยกอนิเมะแห่งปีให้เลยนะคือพูดไปเหมือนจะอวยนะเว้ยแต่จริงมันไม่ได้อวยนะคือออกมาแค่สองตอนแรกอะผมรู้สึกอ่ะอ่ะแมวแมวผมตีกันแป๊บนึงนะ ก็ได้แหละครับอย่างที่บอกไปเลยว่าอนิเมะเพียงแค่สองตอนแรกเนี่ยทางทีมงาน เอ วัน Picture ก็สามารถทำให้เราเห็นความสนุกของตัว Solo Leveling ได้มากขนาดนี้แล้วมันทำให้พวกเราเนี่ยค่อนข้างรู้สึกที่จะคาดหวังที่จะได้เห็นฉากเด็ดๆในตอนอื่นๆเลยนะครับซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าจากฉากแรกก่อนเลยนะครับที่เป็นการพูดถึงดงซูและยุนโฮที่เป็น hunter rank S ด้วยกันทั้งคู่กำลังทะเลาะกันเรื่องจินอูอยู่คือเวลามาทำ Solo Leveling ทีไรเนี่ยชอบติดปากจากเรื่องวันพันแมนจะเรียกฮีโร่ class S ตลอดเลยนะครับ hunter rank S hunter rank S อ่ะโอเคเข้าเรื่องกันต่อนะก็คือสองคนนี้เนี่ยกำลังทะเลาะกันใช่ไหมซึ่งประเด็นอ่ะมันอยู่ที่ว่าตัวดงซูรู้สึกสงสัยครับว่าทำไมตัวจินอูที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับกิลพยัคฆ์ขาวเลยสามารถลง raid ร่วมกันกับคนของกิลพยัคฆ์ขาวได้ซึ่งหัวหน้าทีมอันเนี่ยก็ได้พยายามอธิบายไปนะครับแต่ว่าดงซูก็รู้สึกว่ามันฟังไม่ขึ้นครับแล้วก็ตรงนี้ผมเห็นพูดกันเต็มโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าถ้าเกิดตัวเกตมันไม่ได้เป็น Red Gate และตัวดงซูสามารถเข้าไปเจอกับจินอูได้เนี่ยจินอูจะตบดงซูได้หรือเปล่าซึ่งน้องๆส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอ้โหพี่จินอูสบายมากแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าตามข้อมูลเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยตัวจินอูนะช่วงเวลาเนี่ยที่กำลังต่อสู้กับพวก ไอ เอล หรือ White Walker อยู่เนี่ยไม่มีทางชนะดงซูได้เลยนะครับถือว่าเป็นโชคดีของจินอูมากๆเลยนะที่เกตในตอนนั้นเป็น Red Gate อะเพราะถ้าเกิดตัวดงซูเข้าไปได้คนที่ตายเนี่ยจะเป็นจินอูไม่ใช่ตัวดงซูนะครับอันนี้ย้ำอีกครั้งนะว่าเป็นค่าพลังณช่วงปัจจุบันณเหตุการณ์ตอนนี้เท่านั้นนะครับถ้าถามว่าทำไมตัวจินอูถึงแพ้ใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดไม่นับตัวประธานโกกุนฮีที่เป็น hunter rank S ที่เกษียณตัวเองไปหรือไม่สามารถต่อสู้ได้เนี่ยตัวดงซูน่าจะนับว่าเป็น hunter rank S ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกาหลีนะครับหมายถึงถ้าเขายังถือครองสัญชาติเกาหลีอยู่นะนั่นก็เพราะว่าตัวดงซูจะแตกต่างจาก hunter rank S คนอื่นในประเทศเกาหลีตรงที่ว่าเขาไม่ได้เป็น hunter ที่ double awake ขึ้นมาเป็น rank S เพียงอย่างเดียวเว้ยแต่ว่ามันยังได้รับ buff หรือปลุกพลังเสริมเพิ่มเติมอย่างอื่นเข้ามาจากทางฝั่งของอเมริกาด้วยครับเดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการเฉลยต่อในอนาคตเองถ้าเพื่อนๆอ่านไปถึงตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าทำไมในช่วงเวลานี้ตัวจินอูถึงไม่สามารถเอาชนะดงซูได้แล้วก็ตรงนี้ขอย้ำอีกครั้งสำหรับคนที่อ่านกันมาเผื่อบางคนกำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าการรับ buff พลังเพิ่มเติมจากมาดามเซลเนอร์ไปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำให้ hunter คนนั้นกลายเป็นภาชนะของเศษเสี้ยวพายแสงนะเขาสามารถกลายเป็นประเภทเดียวกับดงซูได้ก็คือเพิ่มพลังจาก hunter rank S ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าใครโชคดีเนี่ยก็ได้กลายเป็นภาชนะของเศษเสี้ยวพายแสงไปอันนี้คือตามความโชคดีของแต่ละบุคคลเลยนะครับแล้วก็หลังจากดูช่วงแรกไปได้สักพักนึงเนี่ยผมรู้สึกว่ามีส่วนที่ไม่ชอบอยู่ครับนั่นคือตัวเนื้อหา ค่อนข้างตัดสลับไปไวอยู่ คือหลังจากที่ผมได้ลงคลิปตอนที่ หนึ่ง ไปใช่ไหมผมเห็นมีคนมาคอมเมนต์เว้ยบอกว่าเขาเนี่ยมีการตัดฉากที่ค่อนข้างไวและชวนงงนิดหน่อย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าในตอนที่ หนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมยังดูแล้วโอเคอยู่ครับ แต่พอในตอนที่สองเนี่ยผมเริ่มเห็นด้วยแล้ว ผมรู้สึกว่าในตอนที่สองอ่ะมันตัดฉากสลับไปมาไวไปนิดนึงครับ คือบางฉากมันสามารถทำต่อเนื่องกันได้เหมือนในเวอร์ชันมังฮวาเลยครับ แต่ทางทีมงานอนิเมะเนี่ยเลือกที่จะตัดออกเหมือนเพื่อที่จะทำให้คนดูรู้สึกลุ้นไปด้วยทั้งๆที่ฉากเหล่านั้นอ่ะมันไม่ได้ลุ้นเลยแม้แต่น้อย คือถ้ามันลุ้นอ่ะมันก็ดีไง แต่พอมันไม่ลุ้นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะตัดฉากสลับทำไมนะครับ แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆเลย เพราะว่าตัวมังฮวาทำออกมาได้ดีครับ และคิดว่าตัวอนิเมะเนี่ยน่าจะทำออกมาได้ impact กว่าแต่ไม่เลย นั่นคือฉากหน้าของดงซูตอนที่เขาบอกว่าเขาอ่ะก็แค่หาข้ออ้างฆ่าคนเฉยๆเท่านั้นเอง ต้องยอมรับนะครับว่าในเวอร์ชันมังฮวาหน้าดงซูแม่งดู impact ดูโรคจิตกว่ามากๆเลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูครับฉากต่อไปนะครับ อันนี้เป็นฉากชอบส่วนตัวรู้สึกชอบในเวอร์ชันอนิเมะมากกว่าเวอร์ชันมังฮวานั่นก็คือฉากที่ไอ้คิมชอนมันอารมณ์เสียใช่ป่ะที่ทีมจู่โจมของมันตายหมด และกำลังจะไปกล่าวโทษพวกฮีจินอ่ะพี่จินอูของเราก็โผล่มาแล้วทำการตบกระบาลสั่งสอนไอ้คิมชอนจนมันกระเด็นปลิวไปไกลเลยคือฉากนี้ทำออกมาได้สะใจชิบหายเลยนะครับต่อมานะครับนั่นคือชะตากรรมของไอเอลที่ทำตัวล่อตีนตั้งแต่แรกครับย้อนกลับไปในตอนที่หนึ่งนะครับมันจะมีไอเอลตัวหนึ่งที่ทำท่าเหมือนเอามือปาดคอใส่จินอูใช่ป่ะและจินอูก็ทำหน้าไม่พอใจอ่ะจริงๆประเด็นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในเวอร์ชันมังฮวานะครับหลายปีก่อนละคือทุกคนไปอ่านได้เลยครับมันจะมีคอมเมนต์ไม่ว่าเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยเองเนี่ยจะเม้นแนวประมาณว่า ปกติพี่จินอูกูเนี่ยไม่เคยอารมณ์เสียมาก่อนเลยแต่พอเจอท่ายั่วโมโหแบบนี้เข้าไปเนี่ยชะตากรรมไอเอลตัวนี้แม่งต้องไม่ตายดีแน่คือตอนนั้นนะทุกคนต่างล้อกันแบบนี้เลยแบบว่าโอ้โหพี่จินอูกำลังมูหูแล้วมูหูแล้วแล้วพอมีฉากที่พี่จินอูทำการปาดเอลตัวนั้นไปเนี่ยหลายคนก็แบบว่านี่ทำตัวอยู่ดีๆไม่ว่าดีชอบทำตัวล่อส้นตีนยังไงต่อมานะครับก็เหมือนเป็นการบอกใบ้ให้กับคนดูได้รู้ผ่านคำพูดของตัวบอสในเรเกตที่บอกว่าตัวจินอูไม่ใช่มนุษย์แท้ๆและทำไมถึงมาอยู่กับมนุษย์ได้ล่ะผมว่าหลายๆคนที่อ่านมาก็น่าจะรู้คำตอบแต่คนที่ยังไม่ได้อ่านมาเนี่ยก็น่าจะโคตรรู้สึกคาใจเลยใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับคำตอบของคำถามนี้เนี่ยจะถูกเฉลยต่อในซีซั่นสามไม่ก็ซีซั่นสี่แน่นอนครับก็รอกันอีกสักพักใหญ่ๆเนาะฉากต่อมาที่อยากจะชมทีมงาน เอ วัน นะครับนั่นคือฉากเรียกทหารเงาดำที่ผมรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆเลยอ่ะก็คือตอนที่ตัวบอสอ่ะมันได้บอกว่ากองกำลังของเราเนี่ยห่างกันนะนายจะสู้ไหวเหรอพี่จินอูก็เลยสวนกลับไปว่าเอ๊ะกองกำลังเราห่างกันเหรอห่างตรงไหนวะพูดจบพี่จินอูเนี่ยก็ทำการเรียกทหารเงาออกมาคือผมว่าฉากเนี้ยมังฮวาวาดได้ดีแล้วนะเว้ยในช่วงนั้นผมจำได้เลยว่าคนไทยอ่ะโคตรอวยฉากนี้กันเลยอ่ะแล้วพอมาเป็นเวอร์ชันอนิเมะมันดีไม่แพ้กันจริงๆนะแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ยความไฮมันยังต่อเนื่องคือฉากที่ดีเนี่ยมันมาคู่กับเพลงประกอบที่ดีแล้วใช่ป่ะแต่ผมไม่คิดใช้คำว่าไม่คิดไม่ได้ผมไม่ได้คาดหวังไว้แล้วกันว่าทีมงาน เอ วัน อ่ะจะทำฉากต่อสู้ออกมาได้ดีคือในตอนที่หนึ่งที่ผมพูดไปอ่ะผมก็พูดตามความจริงนะว่าฉากแอคชั่นอ่ะมันทำออกมาได้แบบดีแต่ดีของผมในที่นี้มันคือกลางๆอ่ะไม่ได้ว้าวมากแต่ก็คือไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แย่เลยเว้ยแต่พอตอนที่สองปุ๊บโอ้โห กูโคตรเหลือจะเชื่อแม่งเป็นฉากต่อสู้ที่แบบโคตร masterpiece ยิ่งเป็นฉากที่ตอนตัวจินอูอ่ะแม่งเข้าไปคว้าลูกธนูคือฉากนี้เนี่ยเป็นฉากเพิ่มเติมเข้ามาไม่มีในมังฮวานะครับแล้วทำการปาดพวกเอลโอ้โหคือดีงามพระรามแปดมากฉากต่อสู้กับบอสเองก็ดีเหมือนกันครับเอาจริงๆนะตอนแรกที่ผมดูอ่ะผมไม่ชอบทีมงานอนิเมะในตอนนี้เลยเว้ยเพราะว่าฉากที่ตัวจินอูพูดถึงว่าเขาต้องการทหารเงาที่เก่งขึ้นอ่ะคือผมต้องพูดแบบนี้ก่อนในเมะมันมีพูดฉากนี้แต่ว่าตัวภาพกับบริบทที่จะสื่อมันไม่เหมือนกับในมังฮวาเว้ยคือในมังฮวาตอนที่จินอูพูดประโยคเนี้ยจิตของเขาอ่ะจับจ้องไปที่คิมชอนที่มันกำลังนอนหมดสติอยู่นั่นหมายความว่าตัวจินอูอ่ะตั้งใจที่จะเหลี่ยมเพื่อล่อให้คิมชอนอ่ะเข้ามาฆ่าตัวเองตั้งแต่แรกแบบให้คิมชอนมันเห็นตัวเองกำลังสู้อยู่และอยู่ในแบบท่วงท่าที่ประมาทอ่ะเพราะว่าตัวเขาจะได้ฆ่าคิมชอนคืนและทำการสกัดเงาตอนแรกผมไม่ชอบเลยเว้ยที่ทางทีมงานอ่ะปรับเปลี่ยนบริบทผมรู้สึกว่าฉากเนี้ยมันควรใส่มานะมันจะได้เห็นความเหลี่ยมของพี่จินอูแต่พอทีมงานปรับฉากใหม่ครับเป็นฉากที่แบบเปิดม่านควันมาและตัวคิมชอนอ่ะจู่ๆก็กลายเป็นไอออนเลยอ่ะในใจตอนนั้นของผมแม่งแบบกำลังโห่ร้องแบบกรี๊ดแล้วแบบไอ้เชี่ยคือดีขนลุกกูให้อภัยเลยในตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องที่พี่จินอูกูคางแหลมยิ่งกว่าดาบหรือเรื่องที่เปลี่ยนบริบทในตอนก่อนหน้านี้กูให้อภัยหมดเลยคือมันเป็นฉากที่ impact สำหรับผมมากคล้ายๆกับตอนที่ผมให้คะแนนเรื่องบูล็อกเลยครับเพื่อนๆบอกว่าผมให้คะแนนอวยเวอร์อย่างที่ผมบอกไปบางเรื่องอ่ะเขาต้องการแค่หนึ่งฉากที่ทำการแบบสร้างความตาตึงใจให้กับคนดูบางคนอ่ะและฉากที่คิมชอนมันกลายร่างเป็นไอออนทะลุหิมะออกมาฉากนี้มัน touch ใจผมมากผมชอบมากจริงๆครับและอีกอันหนึ่งที่แบบแอบติดฮานิดนึงนะครับแต่ว่าตัวผมก็ชอบนะนั่นคือตอนที่บอสบอกกับว่าไอออนเนี่ยแม่งไม่พอว่ะพวกมึงเข้ามาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นมึงหรือไอทหารเงาที่อยู่ข้างก็คือตัวจินอูกับอีกริดนะครับและทีมงานเนี่ยก็วาดหน้าพี่ซองด้วยแบบกวนส้นตีนมากแบบมึงพูดเองนะคือถ้าเป็นหนังตลกอะตอนจบของอีเวนต์นี้หรือคำพูดสุดท้ายของไอ้บอสเนี่ยมันก็คงแบบว่ากูไม่น่าไปท้าเขาเลยเนาะแต่อยากจะบอกว่าในมังฮวาเนี่ยไม่ใช่ว่าบอสเป็นคนท้าพี่จินอูนะครับพี่จินอูต่างหากนะที่เป็นคนกระโดดเข้าไปใส่เองหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากแอคชั่นสู้กับบอสยาวๆคือตรงนี้ถ้าใครมีเวลาผมแนะนำให้ไปดูนะครับมันดีมากจริงๆนะจนไปจบที่ว่าพี่จินอูเนี่ยทำการล่องหนและไปแทงสีข้างของเจ้าบอสได้ใช่ไหมเอาจริงๆฉากเนี้ยผมก็แทบอยากจะยกมือไหว้ทีมงานเลยนะครับคือตอนที่เขาว่าได้เห็นว่าหลังจากที่จินอูแทงสีข้างบอสไปแล้วและทำการใช้การล่องหนเดินจากไปปล่อยให้ออนทำการปิด last hit ไปอ่ะมันเป็นฉากที่จินอูดู act มากเลยนะเว้ยแต่มันเป็นการ act ที่แบบเท่อะแล้วก็สุดท้ายนะครับปิดฉากกันไปแบบความหงุดหงิดก็แล้วกันไม่ใช่ผมนะครับหมายถึงพี่ซองเพราะพี่ซองเนี่ยไม่สามารถสกัดเงาบอสได้สำเร็จครับแล้วก็เนื้อหาที่ใช้ในอนิเมะตอนที่สองนี้นะครับจะอยู่ในตอนที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า ถ้าถามว่ามีการตัดเยอะเหมือนกับในตอนที่หนึ่งไหมก็คงต้องบอกว่าตัดน้อยกว่ามากๆเลยครับถามว่ามีการปรับเปลี่ยนเยอะไหมปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรแต่เป็นการปรับเปลี่ยนที่อยู่ในแง่ที่ดีนะครับอันนี้ถ้าพูดถึงองค์รวมของตอนนี้นะโดยส่วนตัวนะครับผมชอบตอนที่สองนี้มากยกให้เป็นตอนที่ชอบมากที่สุดณช่วงเวลานี้เลยครับแน่นอนแม่งเพิ่งมีแค่สองตอนแต่ในอนาคตผมก็มั่นใจครับว่าทางทีม เอ วัน เนี่ยจะไม่ทำให้เราผิดหวังมันจะต้องมีฉากดีๆเด็ดๆที่สามารถแทนตอนที่สองนี้ได้อย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ถูกตัดออกปรับเปลี่ยนและแก้ไข ในอนิเมะ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สอง ครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากเพื่อนๆได้รับชมตอนนี้กันไปแล้ว คิดเห็นกับตอนนี้กันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า เจนี่